โอ้ฝนตกมาฝนตกฝนตกหนักมากเลยพี่ตกหนักเลยพี่น้องโอ้ ที่วังหินฝนตกหนักมากเลยครับวังหินฝนตกหนักหนักมากนะครับ สองชั่วโมงครับยังไม่หยุดครับ ครับกลับบ้านไม่ได้ครับนั่งกินรถจะออกบ้านนะฝนตกหนักมากเลยครับ บรรยากาศฝนตกยังไม่หยุดเลยครับนะแรงมากครับ เอาฝนตกขึ้นใหม่ๆครับ ขึ้นของเสร็จพอดีครับฝนตกเลยครับ สนใจชิมโจ๊กเลยนะนะโจ๊กร้อนๆนะครับ ฝนตกหนักใครสนใจก็มาโจ๊กได้แล้วครับ โจ๊กเป็นร้อนแล้วครับพี่น้องครับ อ่าโจ๊กโจ๊กอร่อยมากครับโจ๊ก บรรยากาศหน้าร้านครับ ฝนตกหนักมากครับดีแต่ไม่ลมครับบรรยากาศลูกค้าไปไม่ได้ครับ ค้ากลับบ้านไม่ได้ครับ บรรยากาศรอบร้านเลยนะบรรยากาศรอบร้านหน้าร้านครับ เป็นข้างหลัง หลังร้านครับเป็นที่จอดรถครับที่จอดรถ โอ้ตกหนักมากครับไม่เว้นหยุดนะครับเนี่ย เอาบรรยากาศฝนตก ที่วังหินครับ ที่ไหนตกบ้างคอมเมนต์มาครับที่ไหนตกบ้างคอมเมนต์มาครับอ่าคนไหนตกหนักมากคอมเมนต์มาครับ แรงมากครับ เริ่มลมมาครับลม